สวัสดีค่ะสำหรับตัวอย่างที่ 3 ในการคำนวณสมดุลพลังงานนะคะ ตัวอย่างนี้จะเป็นการให้ความร้อนเพื่อฆ่าเชื้อน้ำนมในการผลิตน้ำนม UHT นะคะ โดยที่จะใช้เครื่องแลกเปลี่ยนความร้อนนะคะในการฆ่าเชื้อน้ำนม โดยโจทย์ก็บอกว่าเราจะมีน้ำนมนะคะที่มีอุณหภูมิเริ่มต้น 15 องศาเซลเซียส น้ำนมจะไหลเข้าไปในเครื่องด้วยอัตราการไหล 5,000 กิโลกรัมต่อชั่วโมงนะคะ น้ำนมไหลเข้าไปในเครื่อง ได้รับความร้อนถูกการฆ่าเชื้อ จากนั้นจะออกมาเป็นน้ำนม UHT นะคะ น้ำนม UHT ก็จะไหลออกมาในอัตรา 5,000 กิโลกรัมต่อชั่วโมงเช่นเดียวกัน อุณหภูมิของน้ำนมที่ออกมาก็จะเพิ่มสูงขึ้นมาเป็น 150 องศาเซลเซียสนะคะ การฆ่าเชื้อเนี่ยเราจะให้ความร้อนโดยที่จะมีไอน้ำนะคะ ซึ่งไอน้ำเนี่ยเป็นไอน้ำอิ่มตัว 100% นะคะ ไอน้ำเนี่ยจะมีความดันไอ 543.1 กิโลปาสคาลไหลเข้ามาในเครื่องนะคะ เมื่อไอน้ำสูญเสียความร้อนให้กับน้ำนมแล้ว ไอน้ำก็จะควบแน่นเป็นของเหลว แล้วก็ไหลออกมาจากเครื่องแลกเปลี่ยนความร้อน เป็นน้ำที่มีสถานะของเหลวหรือเป็นน้ำควบแน่น condensate นะคะ ที่มีอุณหภูมิ 155 องศาเซลเซียส โดยที่จะให้อัตราการไหลโดยมวลของไอน้ำแล้วก็น้ำควบแน่นเนี่ยเท่ากันนะคะ ไอน้ำแล้วก็นมเนี่ยจะไม่ผสมกันจะอยู่คนละช่องนะคะ โจทย์บอกว่าให้เราหาอัตราการไหลของไอน้ำแล้วก็น้ำควบแน่นเนี่ยนะคะ ว่าเป็นเท่าไหร่นะคะ คืออยากทราบว่าต้องใช้ไอน้ำเท่าไหร่นะคะ โดยคิดที่สภาวะคงตัวนะคะเนี่ยจงหาอัตราการไหลของไอน้ำที่เข้าสู่เครื่องแลกเปลี่ยนความร้อนตรงนี้นะคะ โดยที่โจทย์เนี่ยกำหนดค่า CP ของทั้งนมขาเข้าแล้วก็ UHT นะคะ ให้เท่ากันเป็น 3.894 กิโลจูลต่อกิโลกรัมองศาเซลเซียสนะคะ จากนั้นเราจะทำการวาดรูปอีกครั้งหนึ่งนะคะ วาดรูปใหม่นะคะ เครื่องแลกเปลี่ยนความร้อนเป็นระบบนะคะ ที่มีนมไหลเข้าออกนะคะ แล้วก็จะมีเส้นประแสดงขอบเขตนะคะ ระบบนี้ก็จะเป็นระบบเปิดเพราะว่ามีมวลไหลข้ามขอบเขตของระบบได้นะคะ ในส่วนของน้ำนมเนี่ยเราให้เข้าสู่ระบบที่ช่องจุดที่1นะคะ แล้วก็นม UHT ให้ออกมาจากระบบที่จุดที่2 ไอ้น้ำเราให้เข้าที่เครื่องแลกเปลี่ยนความร้อนที่จุดที่3 แล้วก็น้ำควบแน่น เราให้ออกจากเครื่องที่จุดที่4นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะกำหนด enthalpy ของน้ำนมขาเข้าเราให้เป็น H1 enthalpy ของนม UHT ขาออกเราให้เป็น H2 แล้วก็ enthalpy ของน้ำไอน้ำที่เข้านะคะ ให้มี enthalpy เป็น H3 แล้วก็ enthalpy ของน้ำของเหลวที่ออกมาเราให้เป็น H4 ในการคำนวณนะคะ เราจะต้องเลือกฐานการคำนวณ ถ้าสังเกตจากโจทย์นะคะ เราก็จะเลือกใช้ การผลิตนม UHT 5,000 กิโลกรัมต่อชั่วโมงเป็นฐานคำนวณ หรืออาจจะเลือกเวลา 1 ชั่วโมงเป็นฐานการคำนวณก็ได้ แล้วเราจะต้องมีการกำหนดอุณหภูมิอ้างอิง ในที่นี้ก็เลือกอุณหภูมิ 0 องศาเซลเซียสเป็นอุณหภูมิอ้างอิง จากนั้นเราก็เลือกสมการที่ต้องใช้ให้เหมาะสมนะคะ ในที่นี้ก็เป็นระบบเปิดนะคะ แล้วก็ มีมวลสาร หลายกระแส เข้าออกจากระบบในที่นี้ก็มี2กระแส กระแสที่1ก็คือกระแสของน้ำนม กระแสของที่2ก็คือกระแสของไอน้ำแล้วก็น้ำนะคะ เพราะฉะนั้นสมการเราก็จะเลือกใช้สมการของระบบเปิดที่มี มวลสารเข้าออกหลายกระแสนะคะ ดังที่เขียนไว้ตรงนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาพิจารณาแต่ละเทอมของสมการนี้ ข้อนี้เราจะคิดเมื่อระบบอยู่ที่สภาวะคงตัวแล้ว ก็คือเราเปิดเครื่อง และเปลี่ยนความร้อนให้มันทำงานเป็นระยะเวลาที่คงตัวแล้วนะคะ ไม่ใช่นะจุดที่เปิดเครื่องแล้วปิดเครื่องตรงนั้นจะเป็นสภาวะไม่คงตัวนะคะ พอคิดที่สภาวะคงตัวเนี่ยก็คือจะไม่มีการสะสมพลังงานในระบบนะ ดังนั้นเดลต้า E จะเป็น0แล้วก็ในส่วนของพลังงานจลน์นะคะ KI พลังงานจลน์ที่เข้า แล้วก็พลังงาน KO คือพลังงานจลน์ที่ออก แล้วก็จะพิจารณาตรงนี้นะคะ จากโจทย์เนี่ยอัตราการไหลโดยมวลของน้ำนมนะคะที่เข้าเนี่ยมันเท่ากับออกนะคะ เราก็พิจารณาว่าความเร็วของน้ำนมที่เข้ากับออกเราถือว่าให้มันคงที่ เพราะฉะนั้นจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงพลังงานจลน์ ที่เข้าแล้วก็ออกของน้ำนมนะคะ ในส่วนของพลังงานศักย์ ซึ่งในสมการนี้ก็จะมี PI คือพลังงานศักย์ ที่เข้าของน้ำนม แล้วก็ PO ก็จะเป็นพลังงานศักย์ที่ออกของน้ำนมนะคะ โดยเราถือว่า จุดทางเข้าแล้วก็จุดทางออกของน้ำนมเนี่ยให้มันห่างจากระดับอ้างอิงเท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้น PI แล้วก็ PO ของน้ำนมก็เท่ากัน ก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงพลังงานศักย์ในน้ำนมนะคะ ในส่วนของ ไอน้ำและน้ำก็ซึ่งเราจะต้องพิจารณาพลังงานจลน์ KI ที่เข้าแล้วก็ KO ที่ออกนะคะ แล้วก็จะพิจารณาเช่นเดียวกันนะคะ ก็คืออัตราการไหลโดยมวลของไอน้ำเนี่ยมันเท่ากับอัตราการไหลของน้ำขาออกนะคะ แล้วเราก็พิจารณาว่าความเร็วของไอน้ำที่เข้ามันเท่ากับความเร็วของน้ำที่มันออก ดังนั้นก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงพลังงานจลน์ในส่วนของน้ำแล้วก็ไอน้ำ ในส่วนของพลังงานศักย์นะคะ เราก็พิจารณาว่าทางเข้าแล้วก็ทางออกของ ไอน้ำแล้วก็น้ำเนี่ยให้มันห่างจากระดับอ้างอิงเท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้น PI แล้วก็ PO ของในส่วนของไอน้ำและน้ำเนี่ยก็ถือว่าเท่ากันก็คือไม่มีการเปลี่ยนแปลงพลังงานศักย์ แล้วก็เมื่อสังเกตจากรูปภาพก็คือเราไม่มีการให้ความร้อนใดๆนะคะเพราะฉะนั้น Q จะเป็น0นะคะความร้อนเราจะคิดในลักษณะของ enthalpy ที่มันติดไปกับ ไอน้ำนะคะกับน้ำของเหลวที่มันออกมานะคะแต่ไม่มีอุปกรณ์ให้ความร้อนใดๆอีกแล้วเพราะฉะนั้น Q จะเป็น0นะคะแล้วก็ในรูปภาพเนี่ยเราไม่มีเครื่องสูบนะคะเพราะฉะนั้นเราไม่มี งานเพลาก็คือ W ก็จะเป็น0ด้วย แทนค่าต่างๆที่เรา กล่าวไว้ลงในสมการสมดุลพลังงานอีกครั้งหนึ่งนะคะเดลต้า E เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ0นะคะเพราะว่า คิดที่สภาวะคงตัวไม่มีการสะสมพลังงานในระบบนะคะในส่วนของ KI พลังงานจลน์ทุกกระแสที่เข้านะคะกับ พลังงานจลน์ทุกกระแสที่ออกดังที่กล่าวมาแล้วว่า พลังงานจลน์ที่เข้าและที่ออกนะคะมันจะตัดกันไปนะคะแล้วก็พลังงานศักย์ ที่เข้าแล้วก็ที่ออกของ ก็จะให้เท่ากันนะคะก็จะหายไปนะคะแล้วก็ Q ก็เป็น0งาน W ก็จะเป็น0นะคะเพราะฉะนั้นสมการก็เหลือเพียงว่า0เท่ากับ summation หรือว่าผลรวมของ HI ก็คือ enthalpy ทุกๆกระแสที่เข้าไปในระบบนะคะแล้วก็ลบนะคะกับ summation ก็คือผลรวมของ HO ก็คือ enthalpy ของทุกๆกระแสที่ออกมาจากระบบนะคะ โดยที่ enthalpy HI ที่เข้าไปในระบบเนี่ยก็จะมี2ตัวจากรูปภาพนะคะก็จะมี H1 บวกกับ H3 นะคะแล้วก็ลบเครื่องหมายลบตรงนี้นะคะแล้วก็ enthalpy ที่มันออก มาจากระบบนะคะก็จะเป็น H2 รวมกับ H4 นะคะถ้าเราย้ายข้างเราก็จะได้ตามนี้นะคะ H1 บวกกับ H3 จะเท่ากับ H2 บวกกับ H4 เป็นสมการขอไข่นะคะเรากลับมาพิจารณารูปภาพอีกครั้งหนึ่งนะคะ H1 ก็คือ enthalpy ของน้ำนมที่เข้าสู่ระบบนะคะบวกกับ H3 ก็คือ enthalpy ของไอน้ำที่เข้าสู่ระบบ จะเท่ากับ enthalpy ที่ออกจากระบบก็คือ H2 นะคะ enthalpy ของน้ำนม UHT ที่ออกจากระบบ รวมกับ H4 ก็คือ enthalpy ของน้ำของเหลวที่ออกจากระบบนะคะ ความหมายของ H1 ถึง H4 ก็เขียนไว้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยที่กำหนดให้ S เนี่ยคือมวลของไอน้ำที่เข้าสู่และเครื่องแลกเปลี่ยนความร้อนนะคะ แล้วก็จะให้เท่ากับ มวลของน้ำควบแน่นที่ออกจากเครื่องด้วยนะคะ จากนั้นเราจะคำนวณหา H1 นะคะ H1 ก็คือ enthalpy ของน้ำนมขาเข้า เนื่องจากเป็น enthalpy ของอาหาร เราก็จะหา enthalpy จากสมการ H เท่ากับมวล M คูณกับ Cp ของอาหารชนิดนี้ แล้วก็คูณกับอุณหภูมิของสารตัวนี้ลบอุณหภูมิอ้างอิงนะคะ H1 ก็เท่ากับมวลของน้ำนมที่เข้าไปก็คือ 5,000 กิโลกรัม Cp ของน้ำนมโจทย์บอกมาให้ 3.894 นะคะ อุณหภูมิของน้ำนมขาเข้าคือ 15 องศาเซลเซียส ลบ 0 องศาเซลเซียส ก็คือลบอุณหภูมิอ้างอิง 0 องศาเซลเซียส คำนวณค่าออกมาจะได้ 292,050 กิโลจูล จากนั้นเราจะคำนวณหา H2 นะคะ H2 ก็คือ enthalpy ของน้ำนมที่ออกจากเครื่องแลกเปลี่ยนความร้อน เนื่องจากว่าเป็นอาหารทั่วไปแล้วก็จะหา enthalpy จาก H เท่ากับมวล M Cp T ลบ T reference นะคะ H2 เท่ากับมวลของน้ำนมที่ไหลออกมาก็เป็น 5,000 กิโลกรัม เช่นเดียวกับที่มันเข้าไปนะคะ Cp โจทย์บอกมาให้ 3.894 อุณหภูมิของน้ำนมขาออกคือ 150 องศาเซลเซียสนะคะ แล้วก็ลบอุณหภูมิอ้างอิงคือ 0 องศาเซลเซียส คำนวณค่าออกมาจะได้ 2,920,500 กิโลจูล คือ H2 จากนั้นเราจะหา H3 นะคะ H3 เนี่ยมันเป็น enthalpy ของไอน้ำที่ไหลเข้าไปในระบบนะคะ เนื่องจากว่าเป็นไอน้ำ เพราะฉะนั้นเราก็จะหา enthalpy จากสมการนี้นะคะ H จะเท่ากับมวล M คูณกับ enthalpy ต่อมวลนะคะ ดังนั้นจะต้องหา enthalpy ต่อมวลหรือ H c a l e t นะคะ จากตารางไอน้ำนะคะ จากตารางไอน้ำเราจะหา enthalpy ต่อมวลที่ความดัน 500 ที่ความดันไอนะคะ 543.1 กิโลปาสคาลนะคะ แล้วเราจะหาว่าไอน้ำอิ่มตัวมันมี enthalpy ต่อมวลเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปของตารางไอน้ำนะคะ เราจะดูเงื่อนไขตรงนี้นะคะ ที่ล้อมกรอบสีเหลืองไว้ก็คือ vapor pressure นะคะ หน่วยกิโลปาสคาลก็คือความดันไอนะคะ ความดันไอน้ำ 543 ก็คือตรงนี้นะคะ ที่ล้อมกรอบสีแดงเอาไว้ที่ 543.1 กิโลปาสคาลนะคะ หลังจากนั้นก็มาดูตรงนี้ที่ล้อมกรอบสีน้ำเงินนะคะ enthalpy ต่อมวลในหน่วยกิโลจูลต่อกิโลกรัมนะคะ แล้วก็ดูของตรงนี้นะคะ saturated vapor ก็คือไอน้ำอิ่มตัวนะคะ อ่านค่าออกมาตรงนี้นะคะ ก็คือที่ 543.1 เนี่ยไล่มานะคะ จะได้ enthalpy ต่อมวลของไอน้ำคือ 2,752.4 หน่วยเป็นกิโลจูล ต่อกิโลกรัมนะคะ หลังจากนั้นก็จะแทนค่าลงไปในสมการนี้นะคะ H3 ก็จะเป็น enthalpy ของ ไอน้ำที่เข้าสู่ระบบนะคะมวล M เรากำหนดให้เป็นสัญลักษณ์ตัว S S กิโลกรัมนะคะ enthalpy ต่อมวลที่เราไปอ่านค่ามาตรงนี้นะคะ ก็มาใส่ตรงนี้ 2,752.4 กิโลจูลต่อกิโลกรัม เพราะฉะนั้น S3 ก็จะเป็น 2,752.4 แล้วก็ติดตัวแปร S เอาไว้ หลังจากนั้นก็เราก็จะหา H4 นะคะ เช่นเดียวกันเนื่องจากว่า H4 เป็นน้ำนะคะ ซึ่งน้ำก็เป็นสารบริสุทธิ์มีการทำตารางแสดงค่า enthalpy ต่อมวลเอาไว้ให้แล้วในตารางไอน้ำ เพราะฉะนั้นเราจะสามารถหา enthalpy ต่อมวลของน้ำของเหลวได้จากสมการนี้ H เท่ากับมวล M คูณกับ enthalpy ต่อมวล เพราะฉะนั้นจะต้องไปหา enthalpy ต่อมวลของน้ำของเหลวก่อนนะคะ ดังรูปนี้นะคะ รูปนี้ เราก็ใช้ตารางไอน้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยที่ตอนนี้เงื่อนไขที่เราทราบก็คือน้ำที่อุณหภูมิ คราวนี้เราทราบอุณหภูมิ 155 องศาเซลเซียส เราใช้ temperature ตรงนี้ที่ล้อมกรอบสีเหลืองไว้นะคะ temperature ในหน่วยองศาเซลเซียสนะเราก็ไล่ค่าลงมานะคะ ที่ 155 องศาเซลเซียสนะคะ แล้วเราก็มาล้อมกรอบสีน้ำเงินนะคะ enthalpy ต่อมวล ทีนี้เราดูตรงที่เขียนว่า liquid นะคะ คือน้ำสถานะของเหลว จะมี enthalpy ต่อมวลเท่าไหร่แล้วก็ไล่ๆลงมานะคะ ก็จะได้ว่ามี enthalpy ต่อมวล น้ำของเหลวมี enthalpy ต่อมวล 653.84 หน่วยคือกิโลจูลต่อกิโลกรัมนะคะ แล้ว ถ้าหากว่าอุณหภูมิที่เราสนใจเนี่ยมันไม่ได้ปรากฏอยู่ในตารางตรงนี้นะคะ นักศึกษาจะต้องทำการประมาณค่าในช่วง interpolation นะคะ จากนั้นเราก็จะคำนวณหา H4 นะคะ H4 ก็คือ enthalpy ของน้ำของเหลวที่ออกจากเครื่องแลกเปลี่ยนความร้อนนะคะ มวล M แล้วก็คือมวลของน้ำของเหลวก็เรากำหนดให้เป็นสัญลักษณ์คือ S กิโลกรัม เช่นเดียวกันใส่แทนค่าเข้าไปนะคะ enthalpy ต่อมวลของน้ำของเหลวก็เป็น 653.84 ที่เราไปอ่านจากตารางไอน้ำ คำนวณค่าออกมาตรงนี้ก็จะได้ H4 คือ 653.84 S ติดตัวแปร S เอาไว้ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะทำการคำนวณเพื่อหา S หรือหา มวลของไอน้ำที่เราจะต้องใช้นะคะ โดยการที่เราจะแทนค่าลงไปในสมการขอไข่นะคะ แล้วก็เอาค่า h1 ถึง h4 นะคะแทนเข้าไปตรงนี้นะคะ นี่นะคะ แทนเข้าไปแล้ว จากนั้นเราก็จะคำนวณหาค่า S ได้ออกมาคือ 1,252 กิโลกรัมนะคะ อันนี้ก็คือคำตอบนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ไอน้ำมวล หรืออัตราการไหลโดยมวล 1,252 กิโลกรัมต่อชั่วโมงให้มันเข้าไปในเครื่องแลกเปลี่ยนความร้อน เพื่อที่จะทำการฆ่าเชื้อน้ำนมนะคะ